สวัสดีค่ะ วันนี้โอบานะคะ จะมีสินค้าหลุดจำนำมานำเสนอ คือนาฬิกา G-Shock ทำไมต้อง G-Shock ล่ะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ วันนี้จะขอรีวิวรุ่นนี้ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกล่องเหล็กนะคะ ให้ดูสภาพก่อน นะคะ ตัวนี้ G-Shock จี เอ หนึ่งร้อย ซี เอ็ม นะคะ เป็นลายทหารทั้งเรือนเลย ลายพรางนะคะ กำลังฮิตเลยตอนนี้ เป็น limited นะคะ ลองดูก่อน สภาพนะคะ กริบกริบเลยนะคะ ทางร้านเรานะคะ มีช่างเช็คสินค้านะคะ ของแท้แน่นอน ตัวนี้นะคะ มีไฟนะคะ คุณลักษณะพื้นฐานของตัวนี้นะ ก็จะสามารถกันน้ำลึกได้ถึงสองร้อยเมตรเลย ก็คือใส่อาบน้ำสบายมาก ใส่เล่นน้ำสบายมากนะคะ หน้าปัดด้านนอก ห้า เซน ด้านใน สาม เซนนะคะ แล้วก็มีระบบ กันสะเทือนก็คือถ้าเกิดหล่นหรือร่วงนะคะ ตัวนี้จะช่วยโปรเทคตัวเครื่องได้ดีมากๆเลย ก็คือ อึดถึกทนนะคะ ใช้งานได้สมบุกสมบันได้ ลองดูก่อนนะคะ ทั้งสภาพการใช้งาน ร่องรอยการใช้งานนี่แบบใหม่มากๆ เป็นลายพรางสีเทานะคะ ตัวเข็มด้านในจะสีเงิน ตัวนี้ ราคาหน้าร้านนะคะ ตั้งอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าลูกค้านะคะ สนใจสินค้าตัวนี้ แชร์คลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้นะคะ หรือว่ากดไลค์ กดแชร์เพจ แล้วก็แคปหลักฐานมาส่งมาใน inbox ทางร้านลดให้อีก สี่ร้อย บาท เหลือเพียง สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สินค้าทุกตัวในร้านมีรับประกันร้านให้อีก หนึ่ง เดือน ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ใส่ชิวๆสบายๆนะคะ ใครสนใจรีบทักมานะคะ สินค้าหลุดจำนำมีอย่างละหนึ่งเรือนเท่านั้นค่ะ